ขับรถอะไรอยู่รถเราเหรอเอ,อรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้วให้ชวนหน่อยสิอยากดูจริงเหรองั้นชวนโน้ตชปมาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <c oughs> ไม่มีใครมีรถแบบนี้ <c oughs> รับรองจะอึ้นไม่ไม่อันนี้ยงัยงยงัยงยงัยงเยง็นไ้มยังไห่อันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่หน้าตุนตุนมันรถกระเทย ไม่ขับไม่ขับรถ e นี้ไม่ขับโอ้โหเห็นแล้วคนลุกโปรสัเกตนี่ดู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 โก้โดโก้